สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ยังคงสนับสนุนติดตามช่อง Kanda Payakorn มาตลอด1ปีที่ผ่านมา ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะทำให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็จะเจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนมกราคมปี 2567 นะคะ ของชาวราศีมีน ชาวธาตุน้ำที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรง เพราะว่าเป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของใครเป็นพิเศษ อยากให้ทุกคนรับฟังเป็นแนวทางนะ สิ่งไหนดีเราก็เก็บไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้ทำให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ก็อย่าเหลิงกับคำทำนายนะคะ ถ้าคุณทำดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำดีต่อไป ชีวิตก็จะยิ่งเจริญก้าวหน้า ส่วนสิ่งไหนที่มันไม่ดีนะ ถ้าคำทำนายออกมาไม่ดี ก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก อย่าไปกังวลนะคะ ฟังแล้วเราก็ระวังตัวนะ นำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณก็ได้นะคะ จงรับฟังอย่างมีสติ ดวงจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของเราล้วนๆ ความสำเร็จสร้างจากตัวเรานะ เราเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองนะคะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่แล้วรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Determination Delight Prosperity The World นะคะ9 ถ้วย Magician 7ไม้เท้านะคะ 9 ดาบ 9 เหรียญนะคะ Wheel of Fortune Kings of Cups อัศวินถือดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Queen of Cups เป็นเดือนที่คุณจะได้รับพลังบวกเข้ามาในชีวิตนะคะ เหมือนฟ้าหลังฝนที่จะมีเรื่องดีๆมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น มีดวงมหาเทวีโชคนะนารีอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะให้ความรักความเมตตานะคะให้ความช่วยเหลือคุณดีมากๆได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาแบบฟุกๆดวงดีโชคดีนะจะได้สิ่งของที่ถูกตาต้องใจ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะคะจะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่ใดๆก็จะได้รับพรนะสมหวังดั่งใจแนะนำให้ไปไหว้พระแม่ลักษมีนะคะตัวแทนเทพแห่งความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ใครที่บูชาหรือกราบไหว้อยู่เป็นประจำก็จะช่วยให้มีโชคลาภนะทั้งทางการงานการเงินนะคะมีเงินไหลมาเทมาแต่ที่สำคัญนะตัวเราเองก็ต้องขยันหมั่นเพียรด้วยนะคะต้องมีความอดทนพยายามนะผลักดันตัวเองด้วยนะคะก็จะยิ่งทำให้ชีวิตมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเป็นเดือนที่คุณมีอะไร ที่ต้องทำเยอะแยะมากมายไปหมดมีโครงการในหัวที่อยากจะลงมือทำเยอะนะคะมีสิ่งที่วางแผนเอาไว้ที่อยากจะให้มันบรรลุตามเป้าหมายซึ่งก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเพราะว่ามีไพ่แห่งความสำเร็จปรากฏขึ้นหลายใบเลยนะคะมีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่ๆได้พบปะผู้คนมากขึ้นได้เพื่อนใหม่ๆได้อยู่ในสังคมที่มันหลากหลายนะคะก็เป็นการเพิ่มโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินการทำธุรกิจ อาจจะมี connection ดีๆต่อกันก็ได้นะมันจะช่วยให้ อะไรๆมันก็ดูง่ายขึ้นนะคะสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้ในอนาคตแล้วก็มีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามาก็ขอให้คุณตอบรับโอกาสดีๆนั้นไว้นะคะ แม้มันอาจจะเป็นโอกาสเล็กๆทำไปก็เสมอตัวแต่โอกาสเล็กๆในวันนี้จะกลายเป็นโอกาสใหญ่ในภายภาคหน้านะคะอย่าด้อยค่ากับสิ่งที่เราทำเพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สร้างชื่อเสียงให้คุณก็ได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ชีวิตคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกเรื่องของพินัยกรรมที่ดินสิ่งปลูกสร้างหรือคุณกำลังยื่นเรื่องซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์อยู่ก็ได้นะคะพวกบ้านที่ดินคอนโด มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินมีค่าเพิ่มขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อเองได้โดยเสน่หาหรือได้รับเป็นมรดกตกทอดก็ได้นะคะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆเพื่อให้ได้ผลกำไรที่ดีในอนาคตมีการวางแผนการเงินในระยะยาวเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตของตัวคุณเองและก็ครอบครัวคุณจะร่ำรวยขึ้นนะคะจากการใช้สติปัญญาและความสามารถของคุณการทำมาหากินโดยสุจริตความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆจะทำให้คุณได้ดีอย่างแน่นอนนะคะใครที่มีเรื่องของคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลถ้าเราไม่ได้เป็นคนผิดคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะจะชนะคดีหรือได้เงินจากกรณีที่เราเป็นผู้เสียหายแต่ถ้าเราเป็นคนทำผิดนะเราก็ไม่สามารถหนีพ้นความผิดนั้นได้นะคะทำอะไรไว้ก็จะได้แบบนั้นนะกฎแห่งกรรมย่อมยุติธรรมเสมอนะคะช่วงนี้ก็ระวังเรื่องของคำพูดคำเจรจาด้วยนะให้คิดก่อนพูดคิดก่อนทำเสมอนะคะเพราะคำพูดนอกจากจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราแล้วในทางกลับกันถ้าเราพูดไม่ดีก็อาจจะนำความเดือดร้อนเข้ามาหาตัวเราเองก็ได้จะพูดอะไรออกไปก็ต้องระวังให้มากยิ่งขึ้นนะคะถ้าคุณเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในสังคมก็ต้องยิ่งระวังตัวหลายเท่าเลยนะเพราะมันก็มีผลต่ออาชีพแล้วก็ความเป็นอยู่ของตัวคุณเองนะคะช่วงนี้พยายาม ทำจิตใจนะให้นิ่งเข้าไว้นะคะอย่าคิดอะไรไปล่วงหน้าในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นมันจะสร้างความทุกข์ซะเปล่าๆนะคะแม้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังก็ต้องปล่อยวางให้ได้นะคะหาเวลาพักผ่อนบ้างนะโดยเฉพาะ พักผ่อนทางจิตใจนะคะการสวดมนต์ไหว้พระการทำบุญการได้ไปปฏิบัติธรรมก็จะช่วยเสริมแรงใจให้กับตัวคุณและยังช่วยให้โชคชะตานำพาสิ่งดีๆมาให้ในขณะที่จิตใจของคุณเป็นกุศลอีกด้วยนะคะนี่ก็เป็นดวงโดยภาพรวมของชาวราศีมีนสำหรับเดือนนี้ เดี๋ยวมาต่อในเรื่องของการงานนะคะ Emperor นะคะ ราชินีถือเหรียญ7ดาบ4ไม้เท้า10ไม้เท้านะคะ การทำงานในเดือนนี้ค่อนข้างราบรื่นดีนะคะแม้จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องหงุดหงิดกวนใจอยู่บ้างแต่คุณก็สามารถจัดการได้นะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงได้อย่างรวดเร็วนะคะมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในสายงานที่คุณทำอยู่เป็นเดือนที่ชาวราศีมีนจะได้หยิบจับงานใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆคุณจะได้รับผิดชอบงานมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นงานโปรเจกต์ใหม่ที่ทำให้คุณมีโอกาสได้โชว์ฝีมือ มีงานใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตการทำงานมันดูน่าตื่นเต้น มีความท้าทายขึ้นนะ มันไม่น่าเบื่อนะคะ เหมือนได้ challenge ความสามารถตัวเองทำให้เรามีความกระตือรือร้น อยากที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จนะคะ ใครที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัท พนักงานราชการ ก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของตำแหน่ง การได้เลื่อนขั้น ได้รับโอกาสที่ดีทางด้านการงานนะคะ ส่วนใครที่เป็นหัวหน้าก็จะได้ลูกน้องดีทำงานเก่ง มาช่วยแบ่งเบาภาระคุณได้ดีมากๆ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ขอให้คุณแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ รับรองเลยว่าผ่านการทดลองงานนะ ได้บรรจุเข้าทำงานอย่างแน่นอน แต่คุณอาจจะมีศัตรูเงียบนะคะ ที่พยายามทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดความเสียหายที่มันเกี่ยวกับงานที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่ ดังนั้นนะการทำงานก็ต้องระมัดระวังนะคะ รอบคอบให้มากขึ้นนะทำอะไรต้องรัดกุมทำงานของเราให้ดีที่สุดนะคะ อย่าไปแคร์สายตาคนอื่น อาจารย์เชื่อนะว่าถ้าเราทำเต็มที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดมีความถูกต้อง ก็ไม่มีใครมาสามารถทำอะไรเราได้นะคะ ใครทำอาชีพเป็นพนักงานขายเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นเจ้าของกิจการ เป็นสถาปนิก วิศวกร นักออกแบบต่างๆ ก็เป็นกลุ่มอาชีพที่โดดเด่น และจะทำงานได้อย่างราบรื่นนะคะ ด้านการเรียนนะก็มีโอกาสได้เรียนต่อในคณะในสายวิชาที่คุณคาดหวัง ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบ มันก็จะสามารถทำออกมาได้ดีเสมอนะคะ ความตั้งใจอดทนเพียรพยายามมาโดยตลอดกำลังส่งผลดีกลับเข้าหาคุณ ก็ขอให้คุณนะเดินตามความฝันให้สำเร็จนะคะ แม้มีอุปสรรคอยู่บ้างนะก็อย่าท้ออย่าหมดกำลังใจ เพราะคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าทุกทีแล้วนะคะ ใครที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะ ก็รู้แหละว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแทบสายตัวแทบขาด ก็ขอให้อดทนนะ ความสำเร็จก็จะไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ความลำบากในวันนี้จะทำให้คุณเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็งสู้ๆนะคะ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงาน เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการเงินนะคะ Chariot 1 เหรียญนะคะ 2 ไม้เท้า เด็กถือดาบ 5 เหรียญนะคะ การเงินเดือนนี้จะมีความคล่องตัวดีนะ มีเสถียรภาพมากขึ้น เงินทุกบาททุกสตางค์ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเป็นส่วนใหญ่ ช่วงนี้ไม่ว่าชาวราศีมีนจะทำงานอะไรก็ก่อให้เกิดรายได้เข้ามาโดยทันที มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตนะเงินล้นมือ แม้เหนื่อยมากขึ้นแต่จะหายเหนื่อยทันทีเมื่อเห็นเงินเข้ามาก็ทำให้มีกำลังใจในการทำงานหาเงินต่อไปนะคะสภาพคล่องทางการเงินก็ดีขึ้นเรื่อยๆหรือถ้าขัดสนอะไรขึ้นมาก็จะมีคนมาช่วยเหลือมาคอย support คุณเป็นอย่างดีจนบางทีคุณก็คาดไม่ถึงนะก็สามารถเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ แต่ยังไงซะก็ต้องระวังการใช้จ่ายเงินเกินตัวและการที่คุณมีภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายนะคะภาระหนี้สินครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบ้าน มันก็ยังคงเยอะอยู่นะแต่สุดท้ายแล้วก็จะคลี่คลายดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่คุณก็สามารถนะหมุนเงินได้ทันตลอดสามารถประคับประคองไปได้ตลอดทั้งเดือนก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรอดทนสู้งานนะคะชีวิตไม่มีทางลำบากแน่นอนแต่ก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มเกินความจำเป็นนะคะเพราะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การเงินของคุณขาดสภาพคล่องได้ ดวงการเสี่ยงโชคก็พอมีหอมปากหอมคอนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับโดดเด่นอะไรมากนักถ้าจะเสี่ยงโชคนะก็อาจจะซื้อลอตเตอรี่นะคะซื้อกับคนตาบอดคนพิการนอกจากจะให้เขามีรายได้แล้วนะคนเหล่านี้ก็จะนำความโชคดีมาสู่ตัวคุณด้วยนะคะ ถูกรางวัลนะได้เงินมาก็แบ่งเงินไปทำบุญบ้างนะคะก็จะยิ่งเสริมดวงชะตาให้ชาวราศีมีนมีความโชคดีมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของความรัก Lover นะคะ สี่ถ้วย The Star 9ไม้เท้า The Sun ความรักของคนมีคู่นะคะมีแฟนแล้ว ความสัมพันธ์ของคู่รักในเดือนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคู่ไหนที่เป็นแฟนกัน ก็จะได้ขยับความสัมพันธ์จากคนรักมาเป็นคู่ชีวิตก็ได้นะคะเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะกับการมั่นหมายแต่งงานนะหรือคู่ไหนที่รักกันแบบที่ยังไม่บอกใครนะคะเพิ่งคบหากันได้ไม่นานยังไม่ได้บอกครอบครัวให้รับรู้นะก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้เปิดตัวได้พากันไปทำความรู้จักกับครอบครัวทั้งสองฝ่ายหรือจะพากันไปเปิดตัวกับเพื่อนๆก็ได้นะคะความรักก็ดูจะมีความชัดเจนนะแล้วก็มีความก้าวหน้ามากขึ้นแต่ก็อย่ามองข้ามปัญหาบุคคลที่3ที่จะเข้ามาสร้างปัญหานะคะก็ควรมีสตินะมีใช้สติใช้เหตุผลให้มากที่สุดนะคะหรือคู่ไหนที่กำลังมีปัญหาต่อกันอยู่สถานการณ์ความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีได้มาปรับความเข้าใจกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะก็ให้ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นจาก คำพูดจากคุณหรือจากแฟนของคุณที่อาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของกันและกันจนอาจจะนำพาไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะก็ควรจะหากิจกรรมสร้างสรรค์ทำร่วมกันบ่อยๆนะคะ ก็อย่าทำแต่กิจกรรมที่ตัวเองชอบอย่างเดียวนะก็ต้องสลับกันบ้างนะคะต่างคนก็ไปร่วมกิจกรรมที่ต่างคนชอบจะได้ไม่มีการน้อยใจกันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แนะนำให้พากันไปเที่ยวพักผ่อนร่วมกันบ้างหรือหาเวลาอยู่ด้วยกัน2ต่อ2ให้มากขึ้นเพื่อจะได้มีเวลาพูดคุยได้เปิดเผยความรู้สึกที่อาจมีอะไรบางอย่างที่มันยังค้างคาใจกันอยู่นะคะได้ถึงเวลาได้มาเคลียร์ปัญหาใจกันบางเรื่องอาจจะไปรับรู้มาไม่ตรงกันนะก็จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะนอกจากบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคู่รักก็จะรักกันมากขึ้นอีกด้วยนะคะคู่รักคู่ไหนที่แต่งงานกันแล้วนะก็จะรักกันดีนะคะช่วงนี้ก็ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ก็อย่ามัวทำงานจนลืมดูแลกันและกันนะก็ต้องใส่ใจกันบ้างนะคะวันละเล็กวันละน้อยก็ยังดีนะให้กำลังใจกันก็จะเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงความรักของคุณสองคนได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ความรักคนโสด7เหรียญนะคะ Hermit 8ถ้วย The Hierophant 2เหรียญนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ศึกษาดูใจนะมีคนคุยหลายคนนะคะช่วงนี้ก็ไม่ได้เหงาอะไร มีคุยกันไปเรื่อยๆนะคะแต่ตัวคุณก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรนะก็ยังคงมีความรักอิสระนะคะชอบความสันโดษยังไม่อยากมีใครแบบเป็นตัวเป็นตนนะยังไม่อยากจะชัดเจนกับใครนะคะคนที่เข้ามาอาจจะรู้จักจากการทำงานด้วยกันอยู่ในสายงานที่ต้องติดต่อประสานงานกันตลอดก็จะก่อเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันเรื่อยๆหรืออาจจะกำลังคุยกับคนไกลอยู่ก็ได้นะคะคนต่างที่ต่างถิ่นเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาที่มีวัฒนธรรมศาสนาที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะก็ ความแตกต่างนี้อาจจะสร้างอุปสรรคในการคบหากันก็ได้นะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะว่าจะจริงจังกับคนนี้มากแค่ไหนนะคะจะสานสัมพันธ์ต่อหรือเปล่านะคะเพราะว่าคุณก็อยู่ในสถานะที่เลือกได้นะเรายังโสดแล้วก็มีสิทธิ์เลือกนะคะคุณก็อยากเลือกคนที่ดีที่สุดที่จะมาดูแลกันและกันซึ่งที่ผ่านมาหรือคนที่คุยอยู่ด้วยปัจจุบันอาจจะยังไม่โดนใจคุณสักเท่าไหร่นะคะหากจะคบกันเป็นแฟนก็ต้องใช้ระยะเวลาศึกษาดูใจกันนานสักหน่อยก็อย่างที่บอกไปนะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะซึ่งจากการเปิดไพ่เนี่ยถ้าคุณเปิดใจมันมีคนเข้ามาแน่นอนแล้วก็มีโอกาสเจอรักที่ดีด้วยนะแต่ก็ ไม่ใช่ว่าเราจะมองความรักในแง่ดีเกินไปนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคนมันก็มีมาหลากหลายแบบ เราก็ต้องดูให้ดีด้วยนะ เลือกให้ดีๆ อาจจะมีคนที่มีแฟนแล้วนะคะ คนหลอกลวงเข้าปะปนเข้ามา ก็ต้องดูให้ดีๆนิดนึงนะ ส่วนคนที่เลือกที่จะเป็นโสดนะคะ ตัดสินใจละว่าฉันเป็นโสดดีกว่านะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ คุณก็มีความสุขดี มีความสุขตามสไตล์ของคุณ แม้อาจจะเจอแรงกดดันจากคนรอบข้างนะ มีถามอยู่เรื่อยๆเลยว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน เมื่อไหร่จะแต่งงาน ก็อย่าไปใส่ใจนะคะ ชีวิตใครชีวิตมัน ถ้ายังไม่รู้จะรักใคร ไม่มีใครให้รัก ก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ รักครอบครัว รักในสิ่งที่ทำ และทำในสิ่งที่รัก แค่นี้คนโสดชาวราศีมีนก็มีชีวิตที่มีความสุขแล้วนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ Page of Cups Empress นะคะ 2 ดาบ ระวังเกี่ยวกับโรคความดันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันสูงหรือว่าความดันต่ำ ถ้าใครเป็นอยู่ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะ ทานยาให้ครบตามที่คุณหมอบอกนะคะ แล้วก็ระวังพวกระบบเลือดไม่ปกติ เลือดจาง มีอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน ระบบไหลเวียนภายในร่างกายนะคะ รวมถึงอาจจะมีการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว ก็หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะ นอกจากใส่ใจสุขภาพของคุณแล้ว ก็ต้องใส่ใจด้านสุขภาพจิตของเราด้วยนะคะ ต้องไม่เครียดไม่คิดมากนะ มีเรื่องไม่สบายใจ ก็หาเพื่อนดีๆคุยก็ได้นะคะ หาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสบายใจ ก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะ จิตใจสดชื่นแจ่มใสมากกว่าเดิมนะคะ มีความทุกข์เราอย่าไปเครียดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะ เราก็ต้อง อดทนกับมันนะคะ ให้ระยะเวลานี่แหละที่จะช่วยเยียวยาทุกสิ่งอย่างนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีมีนนะ ประจำเดือนมกราคมปี 2567 ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn อาจารย์หวังว่าทุกคนจะยังคงสนับสนุนและติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ต่อไป ในปี 2567 นี้ อาจารย์จะพยายามพัฒนาช่องให้เกิดประโยชน์กับทุกๆคนให้มากที่สุด ดวงจะตรงหรือไม่ตรงอาจารย์ไม่ได้คาดหวังนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนฟังเป็นแนวทางนำไปปรับใช้นะ ฟังแล้วเกิดกำลังใจสร้างพลังบวก เพื่อพร้อมต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิต ดวงจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำของเราเอง สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกๆท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งมีโชคลาภ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่คุณจะสมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการ คิดดีทำดีแล้วคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีตลอดไป เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ